โอเค และตอนนี้เราได้เป็นผีไง แล้วตอนที่ได้เป็นผีก็กดจบคลิปไปแล้วด้วยเมื่อกี้ อื้อหือ แล้วจบคลิปแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว 69 69เฮียนี่หมกมุ่นนะเนี่ย หยอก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 
ขอโทษนะราเชล
ขอโทษนะจ๊ะ
ขอโทษนะฟิล์ม คือฟิล์มรู้ดีเกินไปอ่ะคือฟิล์มรู้ดีเกินไงก็ต้องเก็บก่อนไง
ขอโทษนะจ๊ะ ใช่แล้วก็ว่างั้นแหละ
ไม่คุยคุยแค่นั้นแหละ
อืม อ่ะงอนเฉย
อ้าวงอนจริง
ไม่ไว้ใจใคร
งอนยิงนะมาดิงอนยิงนะเจอที่ไหนยิงที่นั่นนะ
แบบว่า อันนี้คือผัวชนะเมียใช่ไหม
ฮะ ฮะ
What the fuck?
เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
วัด
What the fuck?
รู้จักอะไรเกมครับพี่ใจเย็นนะ
Fuck the what?
เอ้ยขอกล้องได้ปะโอ้โหแม่งไม่มีน้ำใจเลยว่ะ
เอาเราก็ไม่มีของสักกันไงเพื่อนเรายังไม่ได้อะไร
เอ้ยแต่ นายควรให้เรา นะ
I've taken the camera.
โอ้นายอยู่ฝั่งนั้นมีของเยอะไม่ใช่เหรอ
เขาชอบตัดของคนเนี้ย
ผัวเมียผัวเมียคู่นี้มันอะไรกัน
อ้าวเหรอพูดอย่างนี้กูไม่ชุบหรอก
เออไม่ชุบไม่ต้องชุบ
เอายิงทำไมอะ
มันเขี้ยว
หมั่นเกี้ยว
บันเขี้ยวเฉย
หมั่นเกี้ยว
ขนลุกเลย
เกี่ยว
ไอ้เหี้ยนี่รู้ดี ไอ้แก่ เอาหกเก้าก่อนเลย แล้ววิ่งเก็บ สวยสวยสวย ก่อนออกประตูอย่าลืมกลับร่างด้วยนะ เฮ้ยลูกซอง เฮ้ยกดกลับร่างไม่ได้วะ กลับได้แล้ว อย่าลืมกดกลับร่างด้วย
คนแรกเป็น ใครพูดคนแรกเป็น
ฮะ อ่ะอันนี้ไม่ใช่ละ
เอ้ยผมพูดคนแรกผมพูดคนแรกผมพูดคนแรก
หยอกหยอกหยอก
อ๋อโอเคโอเค
กระสุนไปไหนหมดวะ
อืม เฮ้ยเลือดน่าอร่อยน่ากินจัง กินดีกว่า เลือดน่าอร่อยน่ากินจังเงียบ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 อึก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  นี่นี่แย่งด้วย
ไอ้เหี้ยของไปไหนหมดวะด่านนี้ฟาร์มยากชิบหาย
เราต้องยิงไว้ทุกคน
ไปไหนกันหมดอะ
ไม่รู้ดิ
นายแบลนายแบลนายแบล
ผมว่าตอนนี้30วิสุดท้ายเราเครื่องสแกนดีกว่า
มันเอาไม่ทันหรอก
ไม่ทันละมั้ง
ผมสงสัยอยู่คนหนึ่ง
Guys, let's test who's infected.
คน มีคนหนึ่งยังไม่มาอีกคนหนึ่งยังไม่มา
พูดพูด
คนไหนอะมาร์ติน
มาติน
ผมมากล้องอยู่นี่ไงดูดิ
ใช่เลย นู่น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 
<laughs> มาตินตัววาร์ปมาก
I've got my eyes on you.
ขออนุญาตครับ มาร์ตินเหรอ
แปดแท็กนี้อยากรู้ว่าใครเป็นใช่ไหม
กระสุนหมดว่ะ
ใช่
งั้นก็เอาไปเลยละกัน นี่ไงกูก็แดกเลย กูก็แดกเลย ก็กินเลยละกันอยากรู้ใช่ไหมว่าใครเป็น อยากรู้หรอ ไหนวะ เพื่อนเราไปค่าย ดูสองทาง มาแน่มาแน่ ไม่มาหรอทางนู้นหรอ เนี่ย
เข็มอยู่กับใครอ่ะเพื่อนเข็มฉีดยาชุบอะ
ช้างช้างช้าง
เข็มฉีดยาอยู่
เอาโดนยิงไอ้ควยเอ้ย
ยาชุบอยู่กับใคร
โอเคสวยมาก
โอ้ โห
อย่างนี้ต้องแท็ก
ฮัลโหลอาติอีกตาหนึ่งอีกตา
<laughs>
อาติจะไปยังเล่นต่อเปล่าเล่นต่อเนาะโอเคห้ามออก
โอเคเราก็จบไปแล้วกัน จบคลิปเลยกันบ๊ายบายทุกคน